ผู้สร้างแมคโดนัลล์เคยเปิดกิจการโรงภาพยนตร์ เคยขายฮอทดอก และเคยเปิดร้านขายบาร์บีคิวมาก่อน ก่อนที่ร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอันดับหนึ่งของโลกร้านหนึ่งอย่างแมคโดนัลล์นะครับ จะมามีเมนูที่ทุกคนชื่นชอบกันอย่างในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ เมนูเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นเมนูไก่ทอดที่ได้สร้างชื่อเสียงนะครับจนทำให้แมคโดนัลล์เนี่ยเรียกว่าขายดิบขายดีแล้วก็กระจายสาขาไปทั่วโลกจนเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดอันดับ2เลยนะครับที่มีสาขามากที่สุดในโลก ก่อนหน้านั้นครับในยุคบุกเบิกผู้คิดค้นแมคโดนัลล์เนี่ยเขาเคยทำกิจการมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์ หรือว่าจะเป็นร้านขายฮอทดอกร้านขายบาร์บีคิวครับวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละธุรกิจของเขามีที่มาที่ไปอย่างไรครับแบรนด์แมคโดนัลล์ถือกำเนิดโดยชาย 2 คนที่เป็นพี่น้องกันครับ มีชื่อว่ามอริสและริชาร์ดแมคโดนัลล์เขาเกิดแล้วก็เติบโตในช่วงต้นทศวรรษปี 1900 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยพ่อแม่ของเขาเป็นผู้อพยพมาจากประเทศไอร์แลนด์ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีฐานะค่อนข้างยากจนครับ และด้วยฐานะทางบ้านนี้เองทำให้สองพี่น้องเนี่ยมีความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นนักธุรกิจ อยากจะสร้างกิจการบางอย่างครับเพื่อยกระดับฐานะของครอบครัว จนเมื่อเขาเติบโตขึ้นและเขาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเนี่ยในปีคศ 1932 เขาก็ได้เริ่มธุรกิจแรกครับ โดยที่เป็นการซื้อโรงภาพยนตร์เก่าครับเอามา renovate ปรับปรุงแล้วก็เอามาเปิดให้บริการใหม่ในชื่อโรงภาพยนตร์ว่า The Beacon ครับแต่ในช่วงเวลานั้นก็ต้องบอกว่าผิดจังหวะผิดเวลามากๆครับเพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาดันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยตกต่ำครับกิจการที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงรวมไปถึงโรงภาพยนตร์เนี่ยก็เรียกว่าสร้างรายได้ได้น้อยมากๆหรือบางที่เนี่ยขาดทุนจนปิดกิจการไปเยอะมากๆทำให้สองพี่น้องเนี่ยเรียกว่าต้องแทบจะอดมื้อกินมื้อเลยครับบางวันเนี่ยกินข้าวได้แค่วันละมื้อเท่านั้นซึ่งวันละมื้อของเขาเนี่ยเขาก็เลือกที่จะกินฮอทดอกครับซึ่งฮอทดอกที่เขากินเนี่ยเป็นฮอทดอกที่วางขายอยู่กับร้านรถเข็นที่อยู่ข้างๆโรงหนังของเขานั่นเองทำให้เขาเนี่ยก็เกิดการสังเกตครับพอกินทุกวันเขาก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจตกต่ำขนาดนี้คนไม่จับจ่ายใช้สอยเลยไม่ดูโรงหนังเลยแต่ทำไมฮอทดอกร้านนี้กลับขายดีตลอดแม้จะเป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำทำให้เขาเกิดความคิดที่จะอยากขายฮอทดอกขึ้นมาครับจนหลังจากผ่านพ้นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำไปในปี 1937 สองพี่น้องมอริสกับริชาร์ดก็ตัดสินใจปิดกิจการโรงภาพยนตร์ครับแล้วก็ได้ขายให้กับคนอื่นไปและหันมาเริ่มต้นทำธุรกิจร้านอาหารแทนและร้านอาหารที่ว่าก็คือเริ่มจากร้านฮอทดอกที่เป็นรถเข็นที่เขาชื่นชอบนั่นเองครับผ่านไป 2 ปีกิจการร้านฮอทดอกรถเข็นของเขาก็ขายดีจนเขาเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็อยากที่จะขยายกิจการไปเปิดร้านอาหารที่มีทำเลที่ตั้งชัดเจนครับเขาจึงไปเปิดร้านบาร์บีคิวที่มีชื่อว่า McDonald's Barbecue ที่เมืองซานเบอร์นาร์ดิโนรัฐแคลิฟอร์เนียโดยเป็นร้านรูปแบบ drive thru ที่คนสามารถขับรถเข้ามาสั่งอาหารทานได้โดยไม่ต้องลงจากรถโดยที่เริ่มแรกเนี่ยมีเมนูมากกว่า 25 เมนูเลยครับ หลังจากเปิดร้านไปได้สักพักครับสองพี่น้องแมคโดนัลล์ก็รู้สึกว่าร้านเนี่ยประสบความสำเร็จนะ แต่ว่ากำไรที่ได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะว่าลูกค้าของร้านส่วนใหญ่ครับเป็นกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มคนเพิ่งทำงาน เด็กจบใหม่ หรือว่าครอบครัวที่เพิ่งสร้างครอบครัวกันใหม่ๆ ซึ่งคนกลุ่มนี้ต้องการร้านอาหารที่มีราคาถูกและมีบริการที่รวดเร็ว แต่การจะขายรูปแบบนี้เนี่ยจะต้องมียอด turnover ของลูกค้าที่สูงครับ ก็คือขับรถเข้ามารีบสั่งรีบขายรีบจบ แล้วก็ออกไปครับ ต้องขายอาหารให้ในปริมาณมาก มีความคงที่ แล้วก็ต้องลดต้นทุนให้ได้ถูกที่สุดครับ แต่ว่าด้วยรูปแบบของร้านแมคโดนัลล์ที่วางเอาไว้เนี่ยมันไม่เอื้ออำนวย เพราะว่าระบบที่เด็กเสิร์ฟจะต้องไปรับออเดอร์ที่รถลูกค้า แล้วก็เอาคำสั่งเนี่ยกลับมาสั่งกับพ่อครัวในห้องครัว แล้วพออาหารเสร็จก็ต้องเอาอาหารกลับไปเสิร์ฟให้ลูกค้าอีกทีเนี่ยมันใช้ปริมาณเด็กเสิร์ฟในจำนวนมาก นอกจากนั้นด้วยเมนูของร้านที่มีมากถึง 25 เมนูทำให้ลูกค้าใช้ระยะเวลาในการเลือกเมนูนานมากๆ แถมเมนูหลักของร้านอย่างบาร์บีคิวเนี่ยเป็นเมนูที่ต้องทำเดี๋ยวนั้นเมื่อลูกค้าสั่งเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำเอาไว้เนี่ยมันจะเย็นแห้งแล้วก็ไม่อร่อย พ่อครัวที่มีความชำนาญในการทำบาร์บีคิวเนี่ยก็หายากแล้วก็ค่าตัวแพงอีกด้วยสองพี่น้องจึงตัดสินใจเปลี่ยนระบบการบริหารจัดการร้านใหม่ในปี 1948 แล้วก็มีการปิดปรับปรุงร้านเป็นเวลากว่า 3 เดือนครับ และหลังจากมาเปิดใหม่เนี่ยก็ได้มีการลดเมนูลงมาชูเมนูแฮมเบอร์เกอร์เป็นเมนูหลักแทน แล้วก็มีเครื่องเคียงอย่างเฟรนช์ฟรายพายของหวานนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มอย่างมิลค์เชคที่ขายดิบขายดีมากๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบร้านเนี่ยให้เป็นรูปแบบที่คนครับหันมาบริการตัวเองมากยิ่งขึ้น และได้เปลี่ยนชื่อร้านเป็นแมคโดนัลล์ที่ใช้จนปัจจุบันนั่นเองครับ